เฮียตี๋ ขยี้บอลประจำวันที่ 21 กันยายน 2567 สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับการวิเคราะห์บอลแบบจัดหนักจัดเต็มสไตล์เฮียตี๋ ก่อนอื่นเลยต้องขอกำลังใจท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ มาเริ่มกันเลยครับที่คู่แรก เป็นเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของเชลซี เตะเวลา 18:30 น.ตามเวลาบ้านเรานะครับนัดนี้เชลซีบุกมาต่อที่ราคา 0.05 มาดูสถิติการเจอกันของทั้งสองทีมกันบ้างครับ นัดล่าสุดครับเป็นเชลซีเปิดบ้านชนะเวสต์แฮมไปด้วยสกอร์ 5-0 ครับ แล้วก็เป็นเวสต์แฮมครับเปิดบ้านชนะเชลซีด้วยสกอร์ 3-1 แล้วก็เป็นเวสต์แฮมอีกครั้งหนึ่งครับเปิดบ้านเสมอกับเชลซี ก่อนที่จะเป็นเชลซีเปิดบ้านชนะเวสต์แฮมไป 2-1 และก็เชลซีเปิดบ้านชนะเวสต์แฮมไปด้วยสกอร์ 1-0 ครับ มาต่อด้วยผลงาน 5 นัดหลังสุดของทั้งสองทีมกันบ้างครับ เป็นเวสต์แฮมนะครับบุกไปเสมอกับฟูลแลมด้วยสกอร์ 1-1 แล้วก็เวสต์แฮมครับเปิดบ้านแพ้ให้แมนซิตี้ 1-3 เวสต์แฮมเปิดบ้านชนะบอร์นมัธ 1-0 เวสต์แฮม ไปบุกคริสตัลพาเลซชนะด้วยสกอร์ 2-0 ครับ แล้วก็เวสต์แฮมครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของแอสตันวิลล่าแพ้ไปด้วยสกอร์ 1-2 ส่วนเชลซีทีมเยือนนะครับนัดล่าสุดครับบุกไปเยือนบอร์นมัธชนะ 1-0 ครับ เปิดบ้านเสมอคริสตัลพาเลซ 1-1 ไปเยือนเซเวสชนะด้วยสกอร์ 2-1 ไปเยือนวูฟแฮมตันนะครับชนะด้วยสกอร์ 6-2 เปิดบ้านรับการมาเยือนของเซเวสชนะ 2-0 ครับ มาต่อกันด้วยสภาพความพร้อมและแผนที่น่าจะใช้ของทั้งสองทีมกันบ้างครับ เริ่มมาที่เวสต์แฮมยูไนเต็ดก่อนนะครับ เวสต์แฮมน่าจะมาในแผน 4-2-3-1 นะครับ ไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือว่าติดโทษแบนแต่อย่างใด โดยเวสต์แฮมจะวางหน้าเป้าเป็นจาร์ลอดโบเวนเช่นเคยครับ และกองกลางตัวเก่งของทีมอย่างลูคัส ปาเกต้าจะยังคงรับจ็อบในการสนับสนุนเกมจากแดนกลางอย่างเช่นเคยครับ ส่วนทางฝั่งของทีมเยือนเชลซีนะครับจะหมดสิทธิ์ใช้ลีเจมอย่างแน่นอนครับ แล้วก็มอโลกุสโตครับเป็นฟูลแบ็กตำแหน่งเดียวกันที่จะหมดสิทธิ์ใช้งานของเชลซีนะครับ คาดการณ์ว่าพวกเขาจะมาในแผน 4-2-3-1 โดยจะมีโรเบิร์ตซานเชสเป็นผู้รักษาประตู กองหลัง 2 ตัวจะเป็นดีซาซี่และก็โฟฟาน่าครับ ส่วนโควิลน่าจะมาเล่นแบ็คขวาแทนที่ของลีเจนและมาโลกุตโตที่เจ็บไปนะครับ แบ็กซ้ายยังคงเป็นมาร์กูกูเรย่าที่โชว์ฟอร์มได้อย่างดีนะครับ ส่วนกองกลางจะเป็นเอสโซกับมอนไซโดครับ เกมรุกจะมีนิโคลัสแจ็กสันยืนเป็นหน้าเป้าครับ แล้วก็จะมีตัวสนับสนุนเกมเป็นเจอร์ดอนซันโชแล้วก็โคพาเมอร์อย่างแน่นอนครับ คู่นี้เฮียตี๋มองว่าถึงเวสต์แฮมได้เตะในบ้านก็จริงครับ แต่คงต้านฟอร์มที่กำลังเข้าฝักของเชลซีในเวลานี้ได้ยาก บวกกับราคาที่เปิดมาต่อค่อนข้างน้อย ผมมองว่าการโดดข้ามกำแพงของเชลซีไม่ใช่ปัญหาเลย ถึงแม้จะเป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์ที่ยากสำหรับทีมเยือน แต่ผมเชื่อว่าลูกทีมของมาเลสกาจะทำผลงานในการเก็บ 3 แต้มไปฝากแฟนบอลได้อย่างแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นคู่นี้เฮียตี๋มองเป็นทีมเจ้าบ้านไม่ได้เลย มองไปที่ทีมเยือนเชลซีครับ ด้วยเรท 1.05 ถึงเจ็บตัวก็เจ็บนิดๆครับ แต่ผมเชื่อว่าเชลซีจะเก็บ 3 แต้มในนัดนี้ได้ เฮียตี๋ขยี้ไปที่ทีมเยือนเชลซีคอนเฟิร์มครับ คู่นี้เชลซีแน่นอน มาต่อกันที่คู่ที่ 2 ของวันนี้ครับ เป็นลิเวอร์พูลเปิดบ้านรับการมาเยือนของบอร์นมัธนะครับ เตะเวลา 21:00 น.ตามเวลาบ้านเรานะครับ คู่นี้ลิเวอร์พูลต่อที่ลูกครึ่งควบ2นะครับ มาดูสถิติการพบกันของทั้ง 2 ทีมกันบ้างนะครับ นัดล่าสุดนะครับเป็นลิเวอร์พูลบุกไปเยือนบอร์นมัธชนะด้วยสกอร์ 4-0 แล้วก็ยังเป็นลิเวอร์พูลครับบุกไปเยือนบอร์นมัธชนะ 2-1 ลิเวอร์พูลเปิดบ้านชนะบอร์นมัธ 3-1 บอร์นมัธเปิดบ้านชนะลิเวอร์พูล 1-0 แล้วก็ลิเวอร์พูลเปิดบ้านชนะบอร์นมัธไปถึง 9-0 นะครับ 5 นัดหลังสุดที่เจอกันไม่มีเสมอเลยนะครับ เป็นลิเวอร์พูลชนะไปถึง 4 ครั้ง แล้วก็บอร์นมัธชนะได้แค่ครั้งเดียวครับ มาต่อกันที่ผลงาน 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมกันบ้างนะครับ เริ่มมาที่เจ้าบ้านลิเวอร์พูลก่อน ลิเวอร์พูลนัดล่าสุดอย่างที่รู้กันครับในเกม UCL นะครับ บุกไปเยือน AC มิลานนะครับ ชนะด้วยสกอร์ 3-1 ครับ ต่อด้วยเปิดบ้านแพ้ให้ Nottingham Forest 0-1 ครับบุกไปชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 3-0 เปิดบ้านชนะแบรนท์ฟอร์ด 2-0 ไปเยือนอิปสวิชชนะ 2-0 ครับ ต้องบอกว่าฟอร์มร้อนแรงครับ ถ้าไม่นับนัดที่สะดุดแพ้ Nottingham Forest ในบ้านตัวเองนัดนั้น ส่วนผลงานของบอร์นมัธทีมเยือนนะครับ นัดล่าสุดโดนเชลซีชนะไป 1-0 ในบ้านตัวเองครับ บุกไปเยือนเอเวอร์ตันครับชนะด้วยสกอร์ 3-2 ครับ เปิดบ้านชนะบอร์นมัธ 1-0 ครับ เปิดบ้านรับการมาเยือนของนิวคาสเซิลเสมอ 1-1 ครับ แล้วก็ไปเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับเสมอด้วยสกอร์ 1-1 ครับ มาต่อกันที่ความพร้อมและแผนที่น่าจะใช้ของทั้ง 2 ทีมกันบ้างนะครับลิเวอร์พูลนะครับทีมของอาร์เนอร์สกอตเพิ่งไปชนะเอซีมิลานถึงอิตาลีมาด้วยสกอร์ 3-1 นะครับ คาดการณ์ว่าจะมาในแผน 4-2-3-1 โดยจะมีดิโก้โชต้านะครับยืนเป็นหน้าเป้าเพื่อล่าตาข่าย ส่วนตัวสนับสนุนเกมยังคงเป็น 3 ตัวหลักตัวเก่งของทีมเช่นเดิมครับนำโดยโมเมดซาร่าโซบอสไลและก็หลุยดีอาร์ตอย่างแน่นอนครับสำหรับลิเวอร์พูลเจ้าบ้าน ส่วนของทีมเยือนบอร์นมัธนะครับคาดการณ์ว่าจะมาในแผน 4-2-3-1 เช่นเดียวกันครับผม โดยจะมีไทเลอร์อดัมนะครับที่ยังติดโทษแบนไม่ได้ใช้งานอยู่ อีวานิซอนจะออกสตาร์ทเป็นหน้าเป้าล่าตาข่ายอย่างแน่นอน ส่วนจัสตินไคเวิร์ดจะรับจ็อบเป็นเพลย์เมเกอร์คอยสนับสนุนเกมอยู่ด้านหลังนะครับ อย่างที่สถิติที่ผมกล่าวไปเบื้องต้นครับ 4 นัดล่าสุดของบอร์นมัธเกมในลีก ชนะเอเวอร์ตันได้แค่ทีมเดียวครับ นัดเดียวที่เหลือเป็นการเสมอและแพ้ครับ ต้องมาเจอกับลิเวอร์พูลเจ้าบ้านที่กำลังมั่นใจและนัดล่าสุดบุกไปตบเอซีมิลานด้วยสกอร์ 3-1 ผมมองว่าลิเวอร์พูลการแพ้ในบ้านให้กับ นอตติงแฮมฟอเรสต์ในเกมพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุด จะทำให้นัดนี้ลิเวอร์พูลเน้นเป็นพิเศษในการเปิดบ้านเจอกับบอร์นมัธเฮียตี๋เชื่อว่ากำแพงถึงจะสูงไปหน่อยที่เรทลูกครึ่งควบ 2 แต่เฮียตี๋เชื่อว่าลิเวอร์พูลจะชนะด้วยสกอร์ 2-0 หรือ 3-0 ได้ไม่ยาก เพราะฉะนั้นคู่นี้เฮียตี๋คอนเฟิร์มไปที่เจ้าบ้านลิเวอร์พูลครับคอนเฟิร์มครับคู่นี้ลิเวอร์พูลชัวร์ๆครับ คู่ต่อมาครับเป็นฟูแล่มครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเตะเวลา 21:00 น.ตามเวลาบ้านเรานะครับ คู่นี้นิวคาสเซิลบุกมาต่อ 0.05 หรือว่าปปนั่นเองนะครับ มาดู head to head ผลงานการพบกันของทั้งสองทีมกันบ้างนะครับ นัดล่าสุดครับเป็นนิวคาสเซิลบุกไปชนะฟูแล่ม 1-0 ครับ แล้วก็ยังเป็นนิวคาสเซิลครับบุกไปชนะฟูแล่ม 2-0 นิวคาสเซิลเปิดบ้านชนะฟูแล่ม 3-0 นิวคาสเซิลเปิดบ้านชนะฟูแล่ม 1-0 นิวคาสเซิลบุกไปเยือนฟูแล่มชนะด้วยสกอร์ 4-1 5 นัดหลังสุด 6 นัดหลังสุดเลยครับผมแถมให้ เจอกันมาไม่มีเสมอครับ เป็นนิวคาสเซิลชนะทั้งไปทั้งกลับเลยครับ บอกว่าฟอร์มค่อนข้างขมพอสมควรครับนิวคาสเซิล มาดูฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของเจ้าบ้านฟูแล่มกันบ้างครับ นัดล่าสุดครับไปเยือนเปรตัสเสมอ 1-1 ครับ เปิดบ้านเสมอเวสต์แฮม 1-1 ไปเยือนอิปสวิชเสมอ 1-1 ไปเยือนเบอร์มิงแฮมชนะ 2-0 เปิดบ้านชนะเลสเตอร์ซิตี้ 2-1 ครับ ส่วนฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของนิวคาสเซิลสาริกาดงทีมเยือนนะครับ นัดล่าสุดบุกไปชนะวูฟแฮมตัน 2-1 ครับ เปิดบ้านชนะสเปอร์ 2-1 ครับ ไปเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์เสมอ 1-1 ไปเยือนบอร์นมัธเสมอ 1-1 แล้วก็เปิดบ้านชนะเซาท์แฮมป์ตัน 1-0 ครับ ต้องบอกว่า 5 นัดหลังสุดของนิวคาสเซิลทั้งไปทั้งกลับยังไม่แพ้นะครับ เต็มที่ก็แค่เสมอแล้วก็มีชนะครับ มาต่อกันที่แผนที่น่าจะใช้ของทั้ง 2 ทีมครับ เริ่มมาที่ฟูลแลมเจ้าบ้านก่อนครับ ฟูลแลมน่าจะมาในแผน 4-2-3-1 เป็นแน่นอนนะครับ นักเตะที่หมดสิทธิ์ใช้งานของทีมก็น่าจะมีคาร์ลอส วินิซิอุสคนเดียวครับเป็นกองหน้าของทีม หน้าเป้าที่จะใช้ในวันนี้ก็ได้แก่โรดิโก มูนิสนะครับจะออกสตาร์ทเป็นตัวจริงอย่างแน่นอน ส่วนกองกลางคอยสนับสนุนทีมจะมีอดาโรมาตราเล่และก็สมิธโรครับคอยสนับสนุนเกมอยู่ด้านหลังให้กองหน้าอย่างแน่นอนครับ ส่วนนิวคาสเซิลทีมเยือนนะครับแผนที่คาดการณ์ว่าจะใช้ในวันนี้น่าจะเป็นแผน 4-3-3 นะครับนำโดยนะครับฮาวิบรานนะครับแล้วก็อเล็กซานเดอร์อีซักที่ทำฟอร์มได้อย่างร้อนแรงนะครับส่วนแอนโทนีกอร์ดอนและบรูโน่กิมมาไลจะปักหมุดคุมเชิงในแดนกลางตามสูตรเช่นเดิมนะครับในมุมมองของเฮียตี๋นะครับคู่นี้นิวคาสเซิลค่อนข้างเหนือกว่าทุกประการครับไม่ว่าจะเป็นผลงานล่าสุดสถิติที่เคยเจอกันมา มันช่างข่มเจ้าบ้านอย่างฟูลแลมเสียเหลือเกิน เพราะฉะนั้น ให้มองไปที่นิวคาสเซิลครับด้วยเรท 0.25 หรือว่าปปทำให้กระโดดข้ามกำแพงที่ตั้งไว้ได้ค่อนข้างง่าย ให้ฟันธงไปที่ทีมเยือนครับนิวคาสเซิลเฮียตี๋ชอบมากเลยครับคู่นี้ทีมเยือนคอนเฟิร์มครับคู่นี้นิวคาสเซิลครับเก็บ3แต้มกลับบ้านได้แน่นอน เดินทางมาถึงคู่ที่ 4 ของวันนี้ครับเป็นแอสตันวิลล่าครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของวูฟแฮมตันครับเตะเวลา 21:00 น.ตามเวลาบ้านเรานะครับคู่นี้แอสตันวิลล่าเจ้าบ้านต่อที่ 1 ลูกพอดีพอดีเลยครับมาดูผลงานการเจอกันของทั้ง 2 ทีมกันบ้างนะครับนัดล่าสุดครับเป็นแอสตันวิลล่าเปิดบ้านชนะวูฟแฮมตัน 2-0 แล้วก็เป็นวูฟเปิดบ้านเสมอแอสตันวิลล่า 1-1 แอสตันวิลล่าเปิดบ้านชนะวูฟ 1-0 แล้วก็เป็นแอสตันวิลล่าเปิดบ้านเสมอวูฟ 1-1 วูฟแฮมตันเปิดบ้านชนะแอสตันวิลล่า 2-1 ต้องย้อนกลับไปปี 2022 เลยนะครับมาดูผลงาน 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมกันบ้างครับ เริ่มมาที่แอสตันวิลล่าเจ้าบ้านก่อนนะครับแอสตันวิลล่าครับนัดล่าสุดโชว์ฟอร์มอย่างเด็ดครับบุกไปชนะยังบอย 3-0 ในเกม UCL นะครับแล้วก็เปิดบ้านชนะเอเวอร์ตัน 3-2 ไปเยือนเลสเตอร์ซิตี้ชนะ 2-1 ก่อนที่จะเปิดบ้านแพ้ให้อาร์เซนอล 0-2 ครับผมแล้วก็ไปเยือนเวสต์แฮมยูไนเต็ดชนะด้วยสกอร์ 2-1 ถ้าไม่นับที่เปิดบ้านแพ้อาร์เซนอลต้องบอกว่าฟอร์มร้อนแรงมากครับสำหรับแอสตันวิลล่าข้ามมาฝั่งของทีมเยือนวูฟแฮมตันกันบ้างนะครับนัดล่าสุดของวูฟแฮมตันนะครับไปเยือนไบรตันแพ้ด้วยสกอร์ 3-2 นะครับก่อนที่จะเปิดบ้านแพ้นิวคาสเซิล 1-2 ไปเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์เสมอ 1-1 เปิดบ้านชนะเบิร์นลี่ 2-0 แล้วก็เปิดบ้านแพ้ให้เชลซี 2-6 ในเกมพรีเมียร์ลีกครับผม สำหรับเฮียตีแล้วคู่นี้เฮียตีคิดไม่นานเลยนะครับชอบแอสตันวิลล่ามากถึง rate จะต่อที่ 1 ลูกแต่ผมเชื่อว่ายังไงแอสตันวิลล่าในนัดนี้ต้องเก็บ 3 แต้มในบ้านตัวเองอย่างแน่นอนผลงานการที่เคยเจอกันที่ผ่านมาอาจจะมีผัดกันแพ้ผัดกันชนะแล้วก็เสมอกันบ้างแต่ด้วยฟอร์ม 5 นัดหลังสุดที่ร้อนแรงของแอสตันวิลล่าผมเชื่อว่าจะต่อยอดให้มาถึงพรีเมียร์ลีกนัดที่เปิดบ้านเจอกับวูฟแฮมตันในนัดนี้นะครับเก็บ 3 แต้มได้อย่างไม่ยากเชื่อว่าเจ้าบ้านแอสตันวิลล่าน่าจะชนะในบ้านตัวเองด้วยสกอร์ 3-1 ไม่งั้นก็ 2-0 ประมาณนี้นะครับเฮียตี confirm ไปที่เจ้าบ้านแอสตันวิลล่าครับคู่นี้ คู่ต่อมาครับเป็นคริสตัลพาเลซครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเตะเวลา 23:30 น.ตามเวลาบ้านเราคู่นี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบุกมาต่อที่ราคา 0.05 หรือว่าปปนั่นเองครับ มาดูสถิติการพบกันของทั้งสองทีม 5 นัดที่ผ่านมากันบ้างครับล่าสุดครับเป็นคริสตัลพาเลซเปิดบ้านชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยสกอร์ 4-0 แล้วก็เป็นแมนยูเปิดบ้าน แพ้ให้คริสตัลพาเลซนะครับด้วยสกอร์ 0-1 เป็นแมนยูเปิดบ้านชนะคริสตัลพาเลซ 3-0 ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านชนะคริสตัลพาเลซ 2-1 แล้วก็นัดที่ 5 ย้อนหลังไปที่ปี 2023 เลยนะครับเป็นคริสตัลพาเลซเปิดบ้านเสมอให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยสกอร์ 1-1 ครับ มาต่อกันที่ผลงาน 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีม เริ่มมาที่คริสตัลพาเลซก่อนครับ นัดล่าสุดบุกไปเยือนควีนพาร์คเรนเจอร์ชนะด้วยสกอร์ 2-1 นะครับ ก่อนที่จะเปิดบ้านเสมอกับเลสเตอร์ซิตี้ 2-2 ครับ แล้วก็ไปเยือนเชลซีเสมอด้วยสกอร์ 1-1 เปิดบ้านชนะนอริชซิตี้ 4-0 ทางของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ 5 นัดหลังสุด นัดล่าสุดนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำผลงานได้อย่างสะเดาะเลยครับ เป็นการเปิดบ้านชนะบาร์ลี่ไปด้วยสกอร์ 7-0 นะครับ เลยครึ่งโหลไปเลยทีเดียวเชียว ต่อด้วยการไปเยือนเซาท์แฮมป์ตันชนะด้วยสกอร์ 3-0 เปิดบ้านแพ้ให้ลิเวอร์พูลในเกมพรีเมียร์ลีกด้วยสกอร์ 0-3 ครับผม ไปเยือนไบรตันชนะ 2-1 นะครับอ้อขออภัยครับ ไปเยือนไบรตันแพ้ด้วยสกอร์ 2-1 แล้วก็เปิดบ้านชนะฟูลแลม 1-0 นะครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องบอกว่าฟอร์มเป็นทรงๆครับ แต่ว่า3 นัด 2 นัดหลังสุดฟอร์มค่อนข้างดีนะครับแมนยูสำหรับผมชอบมากเลย โดยเฉพาะเซิร์กซีกองหน้าบอกไว้เลยผมเป็นแฟนคลับของเขาแล้วตอนนี้หลังจากที่ดูแมนยูมาระยะหนึ่ง มาต่อกันที่ความพร้อมและแผนที่น่าจะใช้ของทั้ง 2 ทีมนะครับ เรามาเริ่มกันที่เจ้าบ้านก่อนนะครับ โดยคริสตัลพาเลซคาดว่าจะมาในแผน 3-4-1-2 นะครับ โดยจะวางเอริซี่เลเซ่นะครับเป็นกองกลางตัวรุก ส่วนหน้าเป้าล่าตะข่ายน่าจะเป็นแอสเวิร์ดเอ็นเคเตียครับผม ส่วนปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมเยือนนะครับ คาดการณ์ว่าจะมาในแผน 4-2-3-1 ครับผม หน้าเป้าจะเป็นใครไปไม่ได้ครับของทีมในตอนนี้ก็คงเป็นเซิร์กซีครับที่ผมชอบมากครับการทำผลงานการเชื่อมเกมกับกลางรุก ส่วนกลางรุกที่คอยทำเกมสนับสนุนอยู่ด้านหลังเซิร์กซีคงเป็นใครไปไม่ได้ครับ นอกจากบรูโน่เฟอร์นันเดสนั่นเอง คู่นี้ผมชอบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะ ถึงแม้ว่าคริสตัลพาเลซจะได้เตะในบ้าน แต่ผมมองว่าเต็มที่พวกเขาก็ทำได้แค่แบ่งแต้มกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับเรทที่เปิดมาที่ราคาเสมอ ยังไงมองไปที่ทีมเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังไงก็ไม่เสียหายครับ ผมมองว่าแมนยูนัดนี้จะบุกมาแบ่งแต้มคริสตัลพาเลซได้ครับ เต็มที่ก็น่าจะเสมอ 1-1 แต่ถ้าเกิดวันนี้ผีเข้าผมมองว่าแมนยูอาจชนะ 2-1 3-1 ได้ไม่ยาก 2 นัดล่าสุดแมนยูฟอร์มกำลังเข้าฝักเลยครับ เพราะฉะนั้นมองไปที่แมนยูครับคู่นี้คอนเฟิร์มครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ แล้วก็เดินทางมาถึงคู่สุดท้ายของวันนี้นะครับ เป็นเวเนเซียครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของเจนัวนะครับ คู่นี้เตะเวลา 20นาฬิกาจุด00 น ตามเวลาบ้านเรานะครับ เป็นเจนัวครับบุกมาต่อเจ้าบ้านที่ราคา 0.05 หรือว่าปปนั่นเอง มาดูสถิติการเจอกันของทั้งสองทีมกันบ้างครับ ล่าสุดเป็นเจนัวครับบุกไปชนะ 3-1 แล้วก็เป็นเจนัวครับเปิดบ้านแพ้ไป 1-4 เจนัวเปิดบ้านชนะ 1-0 ครับ แล้วก็เจนัวไปเยือนชนะ 2-1 เวเนเซียนะครับเปิดบ้านเสมอเจนัว 1-1 ครับ มาดูฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมกันบ้างครับ เริ่มกันที่เวเนเซียเจ้าบ้านก่อนนะครับ นัดล่าสุดของเวเนเซียนะครับไปเยือนเอซีมิลานแพ้ด้วยสกอร์ 4-0 เปิดบ้านแพ้โตริโน 0-1 ไปเยือนฟิออเรนติน่าเสมอ 0-0 ไปเยือนลาซิโอแพ้ 3-1 ไปเยือนแบรชชาแพ้ 3-1 ต้องบอกว่าฟอร์มไม่ดีเลยนะครับสำหรับเจ้าบ้านในวันนี้ ส่วนผลงาน 5 นัดหลังสุดของเจนัวทีมเยือนนะครับ ล่าสุดครับเปิดบ้านเสมอกับโรม่าด้วยสกอร์ 1-1 เปิดบ้านแพ้ให้เวโรนาด้วยสกอร์ 0-3 ไปเยือนมอนซ่าครับชนะด้วยสกอร์ 1-0 แล้วก็เปิดบ้านเสมอกับอินเตอร์มิลานด้วยสกอร์ 2-2 ครับ เปิดบ้านชนะเลจิน่า 1-0 ครับ ต้องบอกว่าฟอร์มทรงๆ ออกไปทางค่อนข้างดีนะครับสำหรับทีมเยือน ความพร้อมของทีมเจ้าบ้านน่าจะมาในแผน 3-4-2-1 นะครับ ส่วนทีมเยือนน่าจะมาในแผน 3-5-2 คู่นี้เวเนเซียได้เตะในบ้านก็จริงนะครับ แต่ว่าฟอร์ม 5 นัดหลังสุดไม่ดีเลย แข่งมา 4 นัดรั้งอันดับสุดท้ายของลีกเลยนะครับสำหรับเวเนเซีย เพราะฉะนั้นผมมองไปที่ทีมเยือนเจนัวครับ ถึงแม้พวกเขาจะบุกมาเยือนไม่ได้เตะในบ้าน แต่ว่าเจ้าบ้านไม่ได้มีอะไรน่ากลัวเท่าไหร่เลยครับ ผมเชื่อว่าเจนัวนัดนี้จะมีแต้มกลับไปให้แฟนบอล อย่างน้อยๆน่าจะมี 1 แต้ม แต่ผมมองว่าทีมเยือนอย่างเจนัวจะบุกมาเก็บ 3 แต้มได้ไม่ยากนะครับ อาจจะชนะ 1-0 2-1 ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นคู่นี้เฮียตี๋ขยี้ไปที่ทีมเยือนเจนัวครับ คอนเฟิร์มครับคู่นี้ชอบเจนัว ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเฮียตี๋ขยี้บอลในวันนี้ เหมือนเดิมครับท้ายคลิปเรามีสรุปทีเด็ดของเราทั้ง 6 ตัวไว้ให้เหมือนเดิม ดังนี้เลยครับ คู่แรกนะครับเป็นเวสต์แฮมเจอเชลซีครับเฮียตี๋ขยี้ไปที่เชลซีนะครับคู่นี้ ส่วนคู่ที่ 2 เป็นลิเวอร์พูลเจอกับบอร์นมัธเฮียตี๋ขยี้ไปที่ลิเวอร์พูลครับ คู่ที่ 3 เป็นฟูลแลมเปิดบ้านรับการมาเยือนของนิวคาสเซิลคู่นี้เฮียตี๋ชอบนิวคาสเซิลครับ คู่ที่ 4 เป็นแอสตันวิลล่าเปิดบ้านเจอกับวูลแฮมตันคู่นี้เฮียตี๋ขยี้ไปที่แอสตันวิลล่าครับผมคู่ที่ 5 เป็นคริสตัลพาเลซเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคู่นี้เฮียตี๋ขยี้ไปที่ทีมเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับผมและคู่สุดท้ายเป็นเวเนเซียเปิดบ้านรับการมาเยือนของเจนัวเป็นบอลกัลโช่ซีเรียอาอิตาลีนะครับคู่นี้เฮียตี๋ขยี้ไปที่เจนัวครับผมเป็นทีเด็ดของเฮียตี๋ประจำวันนี้เลยด้วยครับเจนัวชอบมาก